สบายดีสบายดีพี่น้อง วันนี้มาพบกับสองน้องครีมคือเก่าเนาะวันนี้ครีมมาเฮ็ดเมนูพี่น้องข้าวคั่ว จักโตอีหยังเนาะ จักจั่น แม่นบ่แม่ วันนี้สิมาเจียวจักจั่นเนาะพี่น้องกินข้าวเที่ยง
จักจั่นพี่น้อง
วันนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะ แบบมาพะๆได้คลิปนี้นะ ข่าวไปโรงเรียน
อ่ะ
นี่เนาะโตจักจั่นซื้อเท่าไหร่แม่
10,000 หา10โต10,000พี่น้อง
ข้าสิไปติดให้มื้อนะ
มีเรื่องสื่อจักจั่น
อ้าวมันสิบ่บินบ่
ฮะ
มันตายเหรอ
สิแจวเฮ็ดเมนูแจวได้มั้ย
เจียวจักจั่นกินกับหนึ่งผักกูดพี่น้อง
นี่ ผักกูด
นี่เนาะผัก
นี่ ได้ผักกูดก็ได้ อู้เต็มหัวได้พี่น้อง
กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หากันมาตัวโรงเรียน ไปโรงเรียนมันสุก
เจ้าครีมเพิ่นกะค่าเขาโรงเรียนพี่น้อง
บ่มีเวลาลงคลิป
กะบ่ได้ลงคลิปว่าอันดูปานใดเนาะ เนื่องจากเพิ่น ยังเรียนอยู่
ยังเรียนอยู่ ตอนนี้อยู่ชั้นม.5 อีก2 ปีก็จบม.7เนาะก็สบายแล้วนะ อยากเรียนต่อก็ได้ อยากบ่อยากเรียนก็ได้ อยากออกเอาผัวก็ได้ <laughs> หยอกหยอก นะพี่น้องตัวจักจั่นเดี๋ยวสิมาปิดปีก
เสียด้วยพี่น้องบ้านพี่น้องเคยกินอยู่ จักจั่น มันห้องตัวน้อยๆห้องดัง
มันออกยามแล้งช่วงนี้แหละมี แต่ติดนะบ่เห็นโตมันดอก จักโตว่าหอดอยู่ว่าหาซิดนะแม่
50ก็จะว่า
มันไปไหวแล้วจักจั่นนะ
ตัวน้อยเสียงดังๆพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้เนาะใช่ไหมแค่เป็นหอกว่าได้วะลืม
ห้องเสียงดังๆ อีดอีกอีกแตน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  ห้องเสียง
โอ้
น้อยๆแม่งอีกห้องอีอีแหละ
ว่าเคยเห็นตัวแมงอีพี่น้อง
นั่งเบิ่ง
สิลองเจลครั้งแรก ยังบินอยู่
ก็เจ้าบ่ติดเอาได้นั่นเด้เข้ม
เออเฮ็ดอะคูบบอก
ก็เจ้าอันบักเอาพี่น้องก็เจ้าว่า <laughs> บ้านก็เจ้าลาย
บักมีแต่บินแล้ววะ
ก็เจ้าบักเอาลงมามันเป็นโกกมันแน่ บักเอามันก็สิบ่ดับซะบ่เนาะ <laughs> แน่เด้พี่น้องเสียงมันน่ะ เด้ ได้ยินอยู่ <laughs> มันห้อง <laughs>
มันตายแล้วสิตายแล้ว
เออตัวมันห้องต่างเอาเด้เขียบมันอีได้เขียบ บ่แม่นจักจันพี่น้องเห็นเด้ เออเสียงมันห้องแบบนี้เด้อ
พี่น้องตอนนี้ก็ปิดปีกแล้วไปขัวบ่บัดนี้แม่ ไปขัวแล้วก็แจ่วเนาะแจ่วใส่ข่าพี่น้องหอมๆ เฮ้ แซ่บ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 คือคนเฮ็ด <laughs> พี่น้องสิมาเอาคาแบบคนไม่ค้างเนี่ยตอนนี้ ใช่เขาจะไม่ค้าได้หรอกอะ หก ใส่ขาน่ะ
เด้
พูดแบบได้ปะ
ข้าวบ่หลายพี่น้อง
เอาเฮ็ดบ่เป็น
เบิ่ง ปวดเอาเด้อ
เดี๋ยวจะ พูดได้พักนะ ตายเบิดมันแดดว่าสิคาย
ผักอันนี้ก็บ่ทันละเฮ็ด
เอาเสียมาคุดดีกว่า
บ่ทันละเฮ็ดใหม่พี่น้องสวนก็ได้
ห้าสิหมางออกหมดเลยนะเนี่ย
ฮะ
สิหมางออกหมดละมันหก มันบ่มีเดิน
มาไม่ได้พอได้ใส่แลใส่งาน
มีอยู่บัวคานะ
เด้มี
เพื่อนข่อยก็มีคาเด้อพี่น้อง <laughs>
เสีย อันแหละ
เออนั่นแหละตัวนั้นแหละจะซับ
เด้
เออ
เด้เสีย
โอ้ยแม่
ใส่บ่หลายพี่น้องใส่หลายมันก็หื้นเนาะ อันแหละ
มาอีบ่ เสือ พอ
พอแล้วซ้ำ
ใส่ร้ายมันก็ขึ้นเด้ ผมแม่
ใส่หน่อยหนึง ใส่หน่อยหนึง
ป้าผักกระทองเขาจะเอิ้นผักไข่ทองประมาณนี้พี่น้อง กินกับหยังวะ กินกับอันนั้นนะตำหุ่งก็ได้นะ หมักกระถินอันนี้ก็หมักทุเรียนบักเลย <laughs> สมพอดีจ้า แบบไม่ครบสุดนะ ทั้งหยาทั้งผัก พี่น้องหนึ่งผักกูด เดี๋ยวแข็งฮอนฮอนฮอน ค่ะ อันนี้คือผักน้ำเนาะ โอ๊ย <laughs> ไหลพี่น้องเลย อันนี้ผักน้ำ ข้างลุมผักกูด ถาผักกูดซุกเลยกะ ขัวจักจั่นแจวเนาะพี่น้อง ป้า ไฟแห้งเกิน
ป่งหมอผักกูดก่อนพี่น้อง
ขัวจักจั่น
หัวจักจั่นก่อน
หมาคนเห็ดเป็นตะกิน
เป็นตาแสบอยู่บ่พี่น้องที่มันขาวคั่ว นี่เรื่องเป็นมือกวางเลย
ไม่ดีตัดคลิปจ้า
บ้านพี่น้องมีอยู่บ่จักจั่น
เอาขัวใส่เกลือนั่นหนึ่ง
มีเลยเนาะ
จ้าจะเอิญแม่งยังวะ
จักจั่น จักจั่น บ้านพี่น้องก็มีคือกันแหละ แถวสกลแถวอัน
โอ้ไก่ถล่ม จับไก่ขากินซะแล้ว
นี่เนาะ
หลายเติบ
50 โต
เหาะอยู่บ่อีน่ะ
โยก็หอย
ใส่เกลือหน่อยนึงอะออกว่ะ
นับเอาข้างแน่
เข้มบ่จัก
บ่ใส่หลายแล้วลูกยังสิแจวอยู่
เฮ็ดเข้มไว้ก่อน บางทีมันจืดจาง แต่ก็ใส่น้ำเลยปกติจะเฮ็ดจางไว้ก่อน
นัวใส่แน่น้อยหนึ่ง
ใส่หลายนัวหลายใส่น้อยนัวน้อย สิใส่ตอนแจ่วอีกเนาะ
เจ้าขี้มเฮ็ดแซ่บอยู่บ่มัน
ใส่ไปหน่อยยังเสียอีกพอวะ
<laughs>
แทน
เจ้าขี้มเฮ็ดน่ะบ่ใส่ผงนัวก็แซ่บพญาดอนว่า
คนก็ได้ไผ่แห้ง นะพี่น้อง นัว
แซ่บอหลี
กินกับข้าวได้แสบ มัน คือไข่
ซื้อมา
ซื้อมาหน่อยโตกับอิ่ม
100 โตก็บ่อิ่ม
ซื้อมาหลายกับอิ่มนะกินกับข้าวมัน
แถวบ้านเฮาก็มีอยู่แต่ว่าอันมันหายากเลยพี่น้อง
บ่คือแจ่วหา ยาก มันเอายาก กูก็ยังไง
อ่ะ ป้าสุกแล้วนี่ แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
นี่มาที่อะไรเจียว
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดได้มาปะเนี่ยค้างค่ะ
ค้างคา เอาคาใส่
เอ้ยมันเป็นวันเหนียวว่ะ
ใส่คาได้พี่น้อง เตะใส่แล้ว
อืม
ใส่คา ใส่น้อยหนึ่งคาน่ะใส่พอดีมันหอม
โอเค มันมีชาแบบนี้แหละ
นี่ คากับหั่นซะก่อนนะพี่น้อง
ค่ะมีพันมือ
หั่นคาซะก่อน
ใส่ ย้ำขึ้นได้ปะ
ใส่พอ
พอละ
ซับอันนี้แล้ว ซับ
เอาคั่ว ตัวเอง เห็นว่าหนานี่ก็เฮ็ดเป็นอยู่เด้อ
เฮ็ดเป็นอยู่ได้พี่น้อง แล้วขีม
นึ่งข้าวก็เป็น อ๋อ เผ็ด
ตั้ง
พี่น้องว่าจะหมูแหละเกิดเหตุแหละ <laughs> มาแต่โรงเรียนอะไรกินข้าวเนาะ
เดี๋ยวเหียนจะนอน ตะกี้มันค่าเขาโรงเรียนพี่น้อง
พอแล้วมันสิเผ็ด
ใช่แล้ว
ຕຳໃສ່ເລີຍບໍ່ແມ່? ອັນນີ້ນະ
ກ່ອນຕຳພິກແລ້ວກ່ອນ. ນີ້ ທີ່ຕຳຂ່າເດີພີ່ນ້ອງ.
ຄືຊິເຜັດເລີຍ.
ຄືບໍ່ແຈ້ງ.
ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວ. ກ່ອງ ນີ້ ກ່ອງຫາຍ
ກ່ອງຫາຍພີ່ນ້ອງ.
ເບິ່ງໜ້າຕາຊິອອກມາແບບໃດ.
ອ່ະ ຈັກກະຈັນໄວ້ໃນເດີ ຫາໂຕ
ໃຫ້ອີງບໍ່?
ເອົາໄວ້ພໍ່ໃຫຍ່ດອນຫາໂຕ ເພິ່ນອັນນີ້ບໍ່ສຳບາຍທ້ອງ.
ເຈົ້າໃຫ້ລາວກິນນະ ກິນນະ.
ເອີ ພໍ
ຕຳແມ່ພີ່ນ້ອງນີ້
ເດ້ ໂຕ ເປັນຕາແຊບພີ່ນ້ອງ.
ມັນ
ມັນໄດ໋ ກິນກັບໜໍ່ຂ່າແຮງຊິແຊບເນາະ.
ມັນມີແລ້ວ
ອັນນີ້ໜຶ້ງກິນກັບຜັກກູດພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຈ່ວກິນກັບຜັກກູດ. ສາວຄຣີມເຮັດມື້ນີ້ນະ ສຸດສີມືເລີຍ.
ເຄັມແມ່ນບໍ່?
ຢ່າວ່າເດີເຄັມ. ຕຳໃຫ້ລະອຽດເນາະ. ບ້ານພີ່ນ້ອງກໍແຈ່ວກິນຢູ່ບໍ່ເນາະ?
ແຈ່ວເປັນ ແສງຜູ້ດັງເດ້ ບອຍຄາເທົ່າໄຫຼ່ເດ້.
ເດ້
ຈົນແຫຼກເນາະ. ໃສ່ແປ້ງນົວ.
ຫອມ ເປັນຕາແຊບເລີຍພີ່ນ້ອງນີ້.
ພໍເນາະ.
ເອີ ແຕ່ກິນເລີຍ.
ປາແດກບໍ່? ໃສ່ຫຼາຍບໍ່?
ບໍ່ພໍໃສ່ຫຼາຍເດີ.
ເຄັມຕາຍເນາະ.
ບໍ່ພໍໃສ່ຫຼາຍເດີ. ເອີ
ອັນນີ້ມັນເຄັມ ເພາະວ່າແຈ່ວບໍ່ຄືແກງ ຄົນໆ ໄປ.
ແຕ່ແຊບເລີຍເນາະນີ້. ຕຳມັນ ຖ້າໃຜໄດ້ກິນນະ ກວ່າລາບຊີ້ນພຸ້ນແຫຼະນີ້ ພີ່ນ້ອງ. ລາບຊີ້ນຍັງບໍ່ແຊບທໍ່ແລ້ວບາດ.
ລາບຊີ້ນມັນກໍເປັນແບບຂອງກິນທຳມະດາ ມັນກໍບໍ່ແຊບປານໃດ ຫຼູຫຼາ ບໍ່ຄືອາຫານບ້ານໆເຮົາເນາະພີ່ນ້ອງ. ອໍ ວັນນະໄຊນະ.
ຖ້າໃຜມັກສາວຄຣີມກໍກົດໄລກົດແຊໄປແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ສາວຄຣີມ
ໃຜມັກກໍບອກແມ່ມາຂໍ.
<laughs> ບອກແມ່ມາຂໍ.
ຫຍອກ ຫຍອກ.
อ่ะซีมบัดซีมดูละ
เสียม
บ่ใส่เป็นนัวก็แซ่บเท่าขี้ม
มาเด้อพี่น้อง
อ้าวบาดนี้มาเด้อมาเด้อ
กินข้าวสำเร็จเรียบร้อยแบบปรุงเทื่อเดียวแซ่บเลยขอเห็ดนะ <laughs> ต้องปรุงหลายเทื่อ เสียเวลาทำมาหากิน
แซ่บเด้อพี่น้อง กินบ่ ตะ หน้าตามันจะกินแห้งเลย เขาขูดลงมา
เดี๋ยว
ขูดลงมาบาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หอน
ตัวนี้พี่น้องก็กู
สวมมือสวมมือ
โอ้ โอ้ตัวแสบดีว่ะ
แบงนะแม่
พังน้ำนั่นนะแบ่งให้แม่ยายเหลือนะ
เต็ม ไปเห็ดเต็มแต่
ตกลง
เอาแล้วนะไม่ได้เปลือก้
โอ อยู่ พี่น้อง
ป้าดหน้าตา เพชรคือสีเพชรแห่งเลยพี่น้องมาเด้อนี่นอนหนึ่งผักกูด ผักกูดผักน้ำ มาเด้อมาเด้อ สำเร็จแล้วน้องพี่น้องจ๋า กินข้าวบัดนี้ กินข้าวเที่ยง แบ่ง แบ่ง เพื่อนป่า
ผักน้ำ พี่น้องบ้านพี่น้องเอิญผักน้ำกับผักกูดไว้ด่ะ
เปิดออกมาแต่ ห่าง
ตัดคลิปมากันแล้วพี่น้อง พามีเรื่องตามใจมีเรื่องหนึ่งมือ แต่กระตุก
โอ้ คิดว่าไปซื้อข้าม
สักครีมหายสักครีมซื้อหายซาดีมซื้อหายแล้วข้ามกัน
อ่ะเอาไปให้
ตัวไหวไรเพื่อน
มาเด้อพี่น้อง นี่แจวจักรจันทร์น่าจะได้สีได้กินเนาะ มาเด้อค่ะแม่ยายดีม
ปีหนึ่งกินเท่านึงแล้วพี่น้องของอันแบบธรรมชาติ ของแบบมันหายาก
แบบมดหน่อยจังเลย แจวปลาแดก โอ้โห ปลาคือ
น่าจะตัดคลิปแล้วนะจ๊ะพี่น้อง
ปลาดี
น่าจะตัดคลิปแล้วโลเบิ่งคลิปอันพามีเรื่องเขาเมืองในรอบรายเดือนนะสองดินซาลา18
แม่โอ้แต่แสบแห้งเลย
ปันทองปะเชียวปันทองมันก็ปวง ไปดอยกินข้าวพาดไปบางทีมัน ก็เลยไปหยานะพี่น้อง
มีไข่บอก
นี่เด้อพี่น้องเฮากะ อุ้ยผักน้ำ บ้านพี่น้องเอิดผักยังกับคอมเมนต์บอกเด้อ มันมีน้ำน้ำ
ยังฟัง บอมือน่ะมืออื่นไปเก็บปรากฏว่าวะ
บ่ไปหรอกคือน้องอื่นไปเป็นพูด เบิ่งหน้าของไผ่หลานก่อนไปเที่ยว มื้ออื่นเลยพี่น้องมีงานอัน เขาจะถือถวายพระธาตุโพนเนี่ยคือวันโพน สิไปบ่ไปพี่มา
เออครับตอนไหนหรอ
อ้าวอันนั้นเนี่ย
มาแม่คัน
โอ้
หาบ่น้อยบ่เห็น
โอ้
ไม่รับไปเมืองบ่
แล้วไปตลาด
เป็นแม่ค้าขายผักหนึ่งวัน
แม่นบ่มาแม่ แล้วคนสั่งอันนี้อะไรหัวไปเก็บน่ะ
ใช่ค่ะ
อ้าว
โอ้ยอันไม่ใช่เลิศซื้อ
ยืนซาลาไปเก็บ
มา
กินนะแม่
ขายผักออนไลน์ส่งได้ทุกที่
ซีมเด้อพี่น้อง กินแล้ว
กินเหลือกซิม
เพชรเติบอยู่แล้วแจวจักจัน
โอ้ยแจวน่ะจะมาแดงแท้
ไปแล้วกันนะ
แจวจักจันพี่น้องเอ้ยซื้อมา
กินอิ่มเห็ด
แสบพี่น้อง
อ่ะแบบนี้ขั้นกระบอกถึงน้ำหมอ
แม่คันกินบ่ได้ดอกเผ็ด
บ่ไปใส่อาจารย์ไปกับซักยามัน
จำคำหนึ่ง
คือว่า เอาเงินเจ้าซักอย่างน่ะไว้ซื้อทานซะผมว่า เหรอ
<laughs> ก็แม่นแหล้วเนาะ บ่ไปก็จักสิเฮ็ดได้เนาะ
บ่ไปมันนี่ได้เฮา
ที่มึงดูบ่มามาแม่
ผมมา
จักแจวจักจันน่ะ
ว่าไปซื้อจักจันน่ะ
ยายเลี้ยงไปเขาในเมืองมัน
ขอได้มาขอ
เออ
เหิงๆไปเทื่อหนึง
ไม่ฝากของใจกัน
มือสิกินได้บ่
ซิมไป ซิมมันไปหา
เหิงๆไปเทื่อหนึงพี่น้อง
ได้มาสองได้ว่าศูนย์ตัวมาแม่บอก
อืม
ห้ามไปแล้วพวง
ไปนำเนี่ยไม่นำไม่กินขาวนะพ่อ
ก็ไปเถอะก็อ่าน
พี่น้อง
มันแห้งก่อนสิไปเก็บมากิน
ยายเละซื้อ10,000เพิ่นว่า
น่ะ
เอามาหนึ่งถาในเด้อวะ
อืม
เอามาหนึ่งถากินถาแล้วนี่นะ
หากินก่อนได้ไปเดี๋ยวแบ่งไว้ได้อยู่
แล้วก็มาแล้วไปตลาด
ซื้อซอยเพิ่นในบักหอมน่ะ ยายขันน่ะ
ไม่ใช่กันมาตัวแล้วกัน
มา 2,000 3 มัด 5,000
คนต้องเพชรคาเดียออนไลน์ไปส่ง
เอาซ้ำหมัด
บ่คุ้มค่าน้ำมัน
เอาซ้ำหมัดด้วยพี่น้องหาพัน
ทางใดด้วยพี่น้องทางใด
ตั้งแต่มันยาคันมันขายออนไลน์หอเถื่อน
ว่าเท่านี้
ไม่ทนเลย
ไอ้ผม
หาพัน
มันปลูกง่ายอย่างนี้
ถ้าจะไปใช้ตู้เย็นป่ะ
ไม่หลายนะพี่น้องกินแต่อยู่8 มื้อ
สามหมัดใน15 บาทพี่น้องไม่อยากอุดหนุนเพิ่นกะ มาอุดหนุนกันอะไรเนาะ
ที่สองไม่จืด
สองซักจืดสองหนึ่ง
บ่หายผักสลัดใหญ่ซะก่อนจังห่อกินพอดีกับตะน้ำพันกับปุ
เอาเงินมาให้เราแม่กินข้าวก็ได้เถอะเนาะ
กินโลดกินโลดบ่ผ่าดอก
ก็ทำแต่มานมาจ้ะ
เห็นไหม
กินโลด
กินไหม
อืมไป
ชุยน้อยหนึ่งค่ะ
ปิดแล้วนะมันหอม
พี่น้อง บ่ได้กินเจียวจักจันจัก หากันสิได้กินนะ
แม่ถ้ามีความพัน
แม่เลี้ยงไปติด
มีความพัน
เอาไว้นอน
อยากถือเลขหกตัว
ที่ลอยหลานได้จากกันสองตัวมาถือเลย
ข้าว่าเขาจะว่ามีคนถือเลขล่าง
มีคนถือเลย
มีแล้วมีกูหัว
ถือกูมา
โอ้หลายคนได้เมื่อคืนเนี่ย
400 ล้าน
กินขนมเฟส
เห็นแต่ในเฟซ
ขี้มีความพันแล้วก็สิไปนอน
นอนพัน
อยากถือเลข400 ล้าน
สักมือหนึ่งอัน
เลขบ่ซื้อพี่น้อง
ห้าก็
สิมีซื้ออันนั้น
โอ้ยสักคันน่ะบ่ผ่านดอก อยากถือควาย
ว่าเจ้าที่บ่ซื้อแม่ยายสิมีโอกาสอยู่ ย้อนอ้าว
จะไปถือหกตัวเอาสองตัวกันได้ เอาตัวให้หมดถือ
เอาสองตัวมันไหวก่อนมันมีโอกาส
พี่น้องซื้อดอก 1,000น่ะรูปไปอยู่30,000ซื้อเปอร์เซ็นต์หนึ่งได้70ตะกี้เฮ็ดเลขเดี๋ยวนี้สาวแล้วคนดีของสังคม ถือควายมีแต่อยากความพันอย่างถือควายตอนนี้ ปลาบักหอม
400 ล้านใช่ปะ4 ล้าน 400 ล้าน
400 800,000 เนาะ บ่เหาะเนาะ
แสนหนึ่งนะ
สอง
แสนหนึ่งนะ100 ล้าน
ประมาณล้านหนึ่ง
400 ล้านกะล้านหนึ่ง
300,000 300,000 300,000 ปลาย
ล้านบาท
300,000 ปลาย300,000กับเขา
เฮ้ย
เอาเงิน30กับ 300,000 บาท
อยากถึกเลขเด้
บ่ขอหลายนะ
แบบว่า
บ่ห้า30 ล้านก็พอหั่นนะ
30 ละ30 ล้านก็ย่านเป็นลมแหละกูนะ
อย่าบอกพี่น้องพวกนี้ติดเลขติดหวย
400 ล้าน 100นะ300,000 400 ล้านก็ประมาณ ล้านเนาะล้าน
มันดีสิถือเลยบ่เห็นถือ รางวัลที่หนึ่งนำเขา
โยไปซื้อ อยากซื้อก็ซื้อก็บ่อยากซื้อ
จามก็จามแต่แต่จามห่อไปกิน
2439 คืนนี่ก็บ่ออก
กินข้าวยอมแห้งเนี่ย
กินซื้ออ่ะพี่น้องแม่จุเพิ่นกินอ่ะเนี่ย
โยเบิ่งดูหุ่นนะ หุ่นห่าว80 โลละ
โยหุ่นเนาะ
ผมมาแม่
เว้ยจากห้างเช้าหุ่นเราก็กินบ่แซ่บ
บ่ ธรรมดา ของคนมีน้ำมีนะ
ทำเนี่ยว่าดีงามแล้วสิจะจอยเพียงอ่ะ
แหน่หย่ออีกได้นะ
คือมันก็ซื้อผักมากระซ้ำ
เออ
โอ้ยอยากเห็นวันนี้เด้เนาะ
หย่อยเลยพี่น้องเอ้ย
อยากเห็นวันพักเบิดจะสามเด้พี่
เอาตัวไหนกับเบิร์ดเราจะไป
แล้วแบบนี้เดี๋ยวง่าย
มีแต่คนแบบกินแล้วก็อ่ำตามพี่น้อง กินแล้วก็พุ่งสวด สำหรับพี่นี้ก็ฝากไว้สมีเด้อพี่น้อง พอกันมาคลิปหน้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ใบกีหูด บ๊ายบาย